สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Auto Spicy TV รถเด็ดเช่นเคยนะคะ ซึ่งรายการของเราก็ยังคงนำเรื่องราวของรถที่จัดว่าดี จัดว่าเด่น จัดว่าเด็ด ทุกความเปรี้ยวเผ็ดในโลกยนตกรรมค่ะ ความเปรี้ยงป้างดังเปรี้ยเปรี้ยแบบกีฬามอเตอร์สปอร์ตเราจะสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบติดขอบจอทีวีเลยค่ะ
บอกแล้วผมบอกแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วนี่ฮะการแก้รถ ระดับสุดยอดฝีมือทั้งนั้นครับ
ก็วางแผนการขับขับให้สนุกพอ
ทำกิจกรรมตั้งใจเรียน แล้วก็มีความสุขกับชีวิตมหาวิทยาลัยมากๆค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Toyo Racing Car Thailand นะครับ สนามนี้ก็ถือเป็นการแข่งขันในสนามที่ 5 สนามรองสุดท้ายเราแข่งกันที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ เอาละครับสตาร์ทออกมาแล้วครับไฟเขียวแล้วครับโอ้โหนะฮะ
Rolling เรียบร้อยนะทุกอย่างเคลียร์นะฮะสมรพระประเคก็ได้ทีชูดออกมาแล้วนะฮะ
โอ้โห โอ้โหนี่ประกรณ์เอ้าประกรณ์สอดแทรกขึ้นมาพีธนพลทองเจือเผลอแป๊บเดียวแม่เมื่อวานคู่นี้ก็นวดกันอย่างนี้นะฮะ
เอา พีทธนพลเมื่อวานสิงล่างเลยนะ
สิงร่างโอ้โห แม่ประกรณ์นั้นแสดงออกให้เห็นถึงเขาเรียกว่าความเกรงเลยนะฮะดูนะฮะบิดรถบิดมานี่แม่ พีธนพลทองเจือบอกว่าไหวไหมไม่ไหวหลบไป
แล้วที่เห็นฟ้าเจริญยางยนต์เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยคือดิวิชั่น3นะแต่ว่าโอ้โหเขาทำ
ปีหน้าขึ้นแน่ <laughs> อยู่ดิวิชั่น2แน่นอน
<laughs>
นะฮะฝีไม้ลายมือก็พัฒนาเร็วฮะในนักแข่งรุ่นนี้ก็เราถ่ายทอดกันจาก gen สู่ gen ฮะตรงนี้นี่เขาบอกว่าขย่ำไปเลยครับพี่ไม่ต้องมียกฮะ
ครับ
นี่ยืนยันจริงๆนะฮะขย่ำจริงๆนะฮะเอาแล้วครับด้านหลังนั้นโอ้โหธิวัฒน์คงดีพรมมาแล้วจะมาหา
อ่า ฮะ
อัมพันธ์ทันสปอร์ตให้ได้นะฮะโอ้โห นี่ฮะแอนดรูโคนินสนามนี้กินอะไรมากันนี่แน่นะฮะโอ้โหด้าน
เมื่อวานก็ดุไม่ใช่น้อยนะฮะ <laughs> แอนดรูโคนินจากโตโยไทยนะฮะ
หลังนี่มาแล้วครับมากันแล้วนะฮะสีเขียวเขียวขาวๆนั่นเป็นรถเวอร์ชันใหม่ทั้งนั้นเลยนะฮะ
นี่ฮะตัวพรานุภาพพลิกโลกของไวส์นะขับโดย
โอ้โห
ลูก
เฮียบ้วย
แชมป์นะฮะ
นะครับ ลูกแชมป์ก็ต้องมีเชื้อแชมป์กันอยู่บ้างแหละ
<laughs>
<laughs> มาแล้วครับไซมอนแหมประกรณ์นี่ จะวันนี้จะเป็นช่างตัดผมได้หรือเปล่านะฮะประกรณ์ต้องหาวิธีกันให้ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าประกรณ์นี่ทั้งจะต้องเอาข้างหน้าและก็ ห่วงด้านหลังด้วย
ระวัง ระวังท้าย
นะระวังท้ายเพราะประกรณ์นี่กับไซมอนในคะแนน1กับ2อยู่
<laughs> อ๋อของปีนี้ใช่ไหมฮะในดิวิชั่น1นะฮะ
นะฮะ ใช่ครับ แล้วก็ธนพลนี่3อยู่เรียงแถวกันอยู่อย่างนี้เลย
ครับ
3คนนี้ถ้าวันนี้ใครขยับไปตรงไหนได้นี่โอกาสที่จะตำแหน่งเปลี่ยนสูงเหมือนกันนะครับโอ้โหนี่ฮะ วันนี้นี่แหมสัญญาพลเยี่ยมป่วยนะ
อ่า
ถ้าสัญญาอยู่อีกคนนึงนี่สนุกแหละนะฮะโอ้โห
<laughs>
นะฮะ แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่ขับได้ ดุเดือดแล้วก็เร้าใจนะฮะ ไปไก่
อ่าฮะ
1308เทอร์โบนะช่วงนี้ก็ทำธุรกิจใหญ่โตเลยไม่ค่อยมีเวลานะครับมาว่ากันต่อตรงนี้โอ้โหพิจารณาพล
อ่าฮะ มาดูพีธนพลตอนนี้
ว่ายังไง
เอาตำแหน่งที่2ของตัวเองคืนมาจากอ้นได้หรือเปล่านะมาดูกันนะฮะ
โอ้โหเมื่อวานพิษ
จะสวม วิญญาณสิงร่างของอ้นได้อีกหรือเปล่านะ
สิงร่าง โอนบอก ผมไม่ยอมแล้วไม่ยอมให้สิงแล้ว
ผมได้ประสบการณ์จากเมื่อวานแล้ว
โอ้โหตอนนี้ด้านหลังนี่มาแล้วฮะแอนดรูโคนินครับ แม่ขึ้นมาอยู่อันดับ6 overall นะฮะแล้วก็ มีวรวิทย์เจริญสันติสุขนะฮะคนศรีราชาตามมานะฮะมีทุกภาคจริงๆนะฮะ
ครับ
เอาละครับฟ้าเจริญการยางดันขึ้นไปนะฮะโอ้โหนี่ฮะ เอาละครับบาสโปสปีดมาแล้วเห็นหลังไวๆนะ
แต่บาสโปรสปีดเขาพัฒนาขึ้นช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วนี่เห็นชัดเลยนะว่า
โอ้บาสนี่เร็วนะฝีไม้ลายมือเห็น
จากตอนแรกๆที่เขาบอกว่าเขาค่อนข้างท้อนะฮะในการขับรถแข่ง
ใช่ครับ
ในนี้
เพราะว่าบาสนี่เคยแบบประเภทรถแบบโป้งเดียวเดินเลย1 2 3 4 5ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสนาม drag วันนี้มาอยู่ในสนาม circuit นี่โอ้โห เริ่มฝีไม้ลายมือ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเขาเชื่อมั่นในฝีมือตัวเขามากนะฮะ
ใช่ ครับพอได้โอ้โหรถดีๆอย่างอีซูเข้าไปนี่ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับบาสโปสปีดขึ้นมาแล้ว
ครับ
อัมพันธ์ทันสปอร์ตมาโดนนะฮะโตโยต้า ไล่บี้อยู่อันดรูโคนินแหมวันช่วงนี้เขาเพิ่งจะจบจากหนังเรื่องเงาบุญนะโอ้โห
เขาฉายาเขาสุรตาเลยนะสุรตานแอนดรู
สุดดูโอ้โหเอาละครับเนี่ยธนพลเริ่มสิงร่างแล้วเอาละครับเริ่มขยับ
เอาละครับกระบวนการสิงร่างของพีทธนพลทองเจือ
โอ้โหเมื่อวานเนี่ยฮะเขานวดอย่างนี้แหละครับ10 รอบสนามนี่จนรอบ8 รอบ 9นี่ประกรณ์ต้อง เสียอาการไปเองนะฮะ โอ้โหดูเนี่ยแม่
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมล่ะสิงอย่างนี้ไงล่ะ
เห็นไหมฮะ
เอาละครับ
ล้อต่อล้อแล้วครับดูฮะประกรณ์โดนหรือเปล่าตรงนี้ยังโอ้โหเดินขึ้นเล่นขึ้นไปหมายเลข45ธนพลทองเจือ
โอ้เป็นไงนี่ไงฮะนี่ไงนี่ไงฮะไปให้เร็วครับ
กันชนต่อกันชนโอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะ ถ้าคุณช้า คุณโดนแน่นอนครับ
โอ้
แหมอย่านะฮะช้าไม่ได้นะฮะถ้าธนพลทองเจือสิงร่างนี่โอ้โหประกรณ์นี่บอกว่าผมมองข้างหลังไม่ได้จริงๆอย่ามองพีททองเจือประกรณ์นี่ก็เป็นผ่านเป็นแชมป์มาแล้วเหมือนกัน
พีทบอกว่าผมพร้อมขึ้นได้เสมอนะ
ได
ในการอย่างเงี้ย
้ โอ้โหนี่ฮะมันแล้วครับตอนนี้เดินกันเล่นกันขึ้นมา เอาละครับปกรณ์ธรรมโชติจะหนีธนพลทองเจือเอา
มาหมายเลข ข้างหลังนี้ยังไงฮะ
โอ้โหสุลต่านแอนดูตกขึ้นมาอยู่อันดับ
ตอกใช่ไหมฮะคำป้อม
5 โออ คำป้อมแซงขึ้นมานะครับฟ้าเจริญตกไปอยู่อันดับ 6 แทนนะครับโดน2คันเลยนะ
ครับ
โอ้จังหวะไปโดนตรงไหนเรายังไม่รู้เอาแล้วครับ
ฮะ
มาดูกันตรงนี้ฟ้าเจริญพยายามขยับนะฮะ เดินคันเร่งกันไปนะฮะโตโยหนีโตโยหนีฟ้าเจริญไล่โอ้โหนี่ฮะวันนี้แอนดรูโกนินนี่
แต่แชมป์อุปกิจนี่เขากระโดดขึ้นมาได้เร็วมากเลยนะฮะในการขับรถกระบะเนี่ย
จากคนที่เริ่ม
อยู่ท้ายนะ
ท้ายๆนะฮะ
ฮะ
ใช้เวลา2 ปีนะฮะ
ครับ
ขึ้นมากันแล้วเอาละฮะเมื่อคืนนี้ตั้งวงกันอยู่ชายทะเลเลยครับนี่ฮะโต๊ะกังนะฮะ
โอ้วันกันเลยนี่ เฮ้ย
กับคู่นี้ฮะสามสหายเลยฮะชาตรีวงน้อยแล้วก็
โต๊ะกลางตอนนี้มาอยู่อันดับที่11นะฮะจากท้าย
ก็เจอนะฮะ
มาว่ากันต่อในสังเวียนซิ่งกันนี้
นี่ฮะวรวิทย์โดนบาสโปรสปีดหรือเปล่าโอ้โห บาสโปรสปีดนี่คนมหาชัยนะฮะแต่ตอนนี้ย้ายมาเปิดร้านโกฟิล์มอยู่บางแสน ดวลกับคนศรีราชาแหมผมอยากจะเรียนเชิญนะฮะใครที่ชื่นชอบการแข่งขันในรูปแบบของ One Make Race นะครับเรียนเชิญนะฮะมา ร่วมทำการแข่งขันในปี 2021 นะฮะกับ
มีบัตรเด็ดยังไงบ้างครับสำหรับในปี 2021 สำหรับอีซูซุวันเม
ตอนนี้เครื่องยนต์ ปีหน้านี่จะเป็น 3.0 นะฮะแล้วก็หลังจากที่เราได้ทดสอบกันมาเป็นระยะเวลา
ครับ
7-8 เดือนเนี่ยเรารู้แล้วว่าอะไรที่จะเป็นรถแข่งได้นะครับ
ครับ ครับ
ล่าสุดเรามีถึง 275 แรงม้านะฮะกับคันเร่งที่มาแบบตืดๆเลย
ครับ ครับ
เอานะเอาแล้วครับผมที่ผมบอกนะฮะประกรณ์โอ้โห
เฮ้ยนั่นกันแล้วครับ warning
แต่ว่าการแก้มือนี่ระดับข้างหน้านี่แชมป์ทั้งนั้นนะ
ฮะ
ผ่านการเป็นแชมป์มาแล้วทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องห่วงครับเอาแก้ได้
เห็นเขาเสียอาการแต่เขาแก้แป๊บเดียวช่วงเสี้ยววินาทีนะ
แต่ประกรณ์นี่ต้องลนหน่อยนะเพราะว่าโดนพีทนวดเนี่ย
ครับ
ถึงหลังตลอดนะถึงหลังตลอดนะโอ้โหนี่ฮะ3คันนำครับแหมวันนี้ก็
เอามาแล้วครับ
มาแล้วบอกมี2จอด้านหลังมีโต๊ะกลางโต๊ะกลาง
เอาโต๊ะกลางไล่ขึ้นมานะฮะตอน
อะไรเนี่ยเมื่อคืนคุยกันอย่างดิบดีเดี๋ยวคุณมาผมจะเปิดแม่โอ้โหด้านหลังนี่ดูจอ 2ครับโอ้โห
ไม่โอ้โหไฮโดซินครับไฮโดซิน
โอ้โห ไฮโดรซินฝังกันเลยครับ3คันดูฮะโอ้โหด้านหลังก็มันยังไงนี่บาสโปสปีดก็ไล่กันอยู่กลุ่มหน้าก็มันครับโอ้โหตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเอาละครับวุฒิพัฒน์เบรกหลังโอ้โหไม่มีชนครับโอ้โห
ไม่
เอาละครับมันนะฮะ
เห็นจะทำตามที่พูดเลยเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้คุยกันดิบดีนะสัญญากันไว้ว่าเราจะไม่ชนอ้าวมีแปะไปแล้วหน่อยนึงครับโอ้คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะโต๊ะกลางนะฮะตอนนี้เขาไปเปิดร้านยางอยู่แถวคลอง5ด้วยนะโต๊ะกลางการยาง
ครับ ครับ
นะฮะเอาละครับพีทธนพลทองเจือก็เอาแล้วครับเริ่ม ออกอาการเหมือนกันมาโอ้ด้านหน้านี้ดูแล้วครับตรงคู่นี้แม่กำนันชาตรีวงน้อยจัดไว้นะฮะคนกาญจนบุรีเชียร์ด้วยหมายเลข33นะครับกำนันชาตรีที่เอาแล้วครับวุฒิพัฒน์วันนี้ฮะยิ่งรีบยิ่งรนแล้ว
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าจอด้านซ้ายเนี่ยคือจอผู้นำ1 2 3จอด้านขวาคืออันดับที่
กลุ่ม 2
ใช่
กลุ่ม2
8 9 10นะฮะ
ประมาณนั้นนะฮะโอ้โหด้านหลังนี่แถวยาวเหยียดเดี๋ยวก่อนนะฮะตอนนี้เอาแล้วครับโดนตรงนี้
เอาครับไฮโดซิน
ไฮโดรซินยอมไหมโอ้โห66กับ
วัดกัน
33วัดกันหน่อยตรงนี้เดินคันเร่งกันไปล้อต่อล้อครับโอ้โห side by side ว่ายังไงเดินคันเร่งเข้าไปโอ้โห ขึ้นไปแล้ว
ใจถึงครับต้องยอมรับครับโอ้โห
โอ้โหใจถึงพึ่งได้ครับคนจันทบุรี กับคนกาญจนบุรีนี่เมื่อคืนนี้กอดคอกันร้องเพลงเราและนายอยู่เลยนะเนี่ยโอ้โห แม่ สนุกครับพี่น้องครับ
เป็นความหวังจังหวัด
ฮะความหวังจังหวัดคนจันทบุรีบอกว่ามันต้องอย่างนี้ครับแม่นี่ฮะมีจอดไปหนึ่งกันโรต้านี่น่าจะใช้รอบเกินเวลาใช้รอบเกินเนี่ยรถมันจะ
ครับ
drop
เป็นระบบ safety
นะฮะ แล้วก็จะวิ่งช้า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 ถึงจุดนึงนักแข่งก็ต้องจอดดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่นะครับเป็น
นะฮะ นะ
safety ของ กล่องเครื่องยนต์นะฮะเวลาใช้รอบเกินไม่ได้คือช่วงรอบเกินเนี่ยมันจะเกิดในจังหวะที่เวลาเรา
ครับ
change คันเร่งนะฮะจะขึ้นเขาจะ change คันเร่งเพื่อเข้า ฮอนด้าอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้มาแล้วครับโอ้โหนี่ฮะในสนามพีระนี่ตรงนี้ผมบอกว่าบรรยากาศนี่เมื่อเช้านี่อากาศเย็นๆแต่ตอนนี้นี่ระอุด้วยการแข่งขันแล้วครับโอ้โหตอนนี้มาแล้วครับพิธนพลทองเจือครับต้องแต่ว่ายังไงนะครับโอ้โหนี่ฮะ
มา การสิงไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานดุดันกว่า
เมื่อวันดูดันกว่าแต่
เพราะว่าอาจจะต้องรักษารถด้วย
เอาละครับรอบสุดท้ายครับ final lap ขึ้นมาแล้วมันเผลอแป๊บเดียวจริงๆและมากันแล้วตรงนี้นะฮะรอบท้ายๆของการแข่งขันนี่แหม พีทธนพลบอกว่าขอต่ออีกหน่อยได้ไหมแต่ว่าไซมอนบอก ต้องจบเถอะผมพวกคุณเล่นกันไม่เลิกอย่างนี้
ผมอิ่มแล้ว
นะฮะปกรณ์ก็คนที่อยากจบตอนนี้มี2คน
ครับ
ระหว่างไซมอนโอ้โห
เอานั่นแหละฮะ
นี่นะฮะผมบอกแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วนี่ฮะการแก้รถ ระดับสุดยอดฝีมือทั้งนั้นครับคุณเอาผมไม่อยู่แล้วครับโอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆนะครับระหว่างปกรณ์กับพีทธนพลทองเจือนะครับโอ้ยอันดับ2เป็นของปกรณ์นะฮะนี่อันดับ 1คนนี้ครับ
เอาครับอันดับหนึ่งนี่แหละครับ
แล้วก็ 4กับ 5ครับโอ้คนนี้ฮะแม่คน
สมรมัปปะเข
อัมพันธ์ทันสปอร์ตนะครับแม่ โอ้เรียบร้อยกันไปหมายเลข71แล้วก็อันดับที่5เป็นของแอนดรูว์โคนิน
เอาครับเดี๋ยวขอประกาศนิดนึงนะฮะอันดับ1
เจ้าโตกัง
OR นะฮะสมรมัปปะเขอันดับที่2ปกรณ์ธรรมโชติอันดับที่3ธนพลทองเจืออันดับที่4ณัฐพงษ์เหลาคมและอันดับที่5แอนดรูว์โคนินครับ
นี่เป็น5อันดับ overall นะครับ
เกียรติยศ ศักดิ์ศรี มิตรภาพ มีครบจบที่นี่ Toyota Isuzu One Make Race 2021 พร้อมเปิดรับสมัครนักแข่งสายเลือดใหม่ที่มีใจรักมอเตอร์สปอร์ต ความทัดเทียมวัดใจกันโค้งต่อโค้ง เตรียมฝีมือใส่ racing suit แล้วก้าวสู่ฤดูกาลใหม่ไปพร้อมกัน สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัท Far East United Motorsport โทร 0891822188 ในเวลาทำการ และเวทีความเร็วแห่งนี้จะเป็นของคุณ
I hunger for those golden times.
Toyo Tires.
คลิป by เมกะทายแต่งครบจบเรื่องแม็กยาง เซ็ตช่วงล่าง เก่งซิ่งเก่งสวย กระบะแข่งกระบะคอก แต่งได้ตามงบที่คุณประทับใจ คลิป by เมกะทายย่านมินบุรีหนองจอก ขอให้บอกเราจัดให้ครบ Nitto Racing Performance เร็ว แรง ไร้ขีดจำกัด Nitto Racing Performance รับประกันคุณภาพ ราคาคนไทยที่คนวัยแรงเอื้อมถึง
The Isuzu Group is no exception. It is.
สวัสดีค่ะ ชื่อว่านางสาวรักษพร นังคกุลวัฒน์นะคะ อยู่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณ มูลนิธิกลุ่มอีซูซุมากนะคะ ที่มอบโอกาสให้ทุนการศึกษาค่ะสำหรับการ ศึกษาต่อในอนาคตค่ะ ก็เคล็ดลับในการเรียนนะคะ ก็คืออันดับแรกคือการตั้งใจเรียนในห้องก่อนนะคะ แล้วก็พอเรียนเสร็จในแต่ละวันเนี่ยก็คือพยายามที่จะทบทวนบทเรียนในวันนั้นๆค่ะให้ จะได้สามารถทบทวนเนื้อหาที่เรียนในแต่ละวันค่ะแล้วก็ พอตอนสอบเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องไป หนักอ่านหนังสือแค่ตอนสอบค่ะก็จะสามารถทำให้จำเนื้อหาบทเรียนได้เร็วแล้วก็ ง่ายมากขึ้นนะคะน้องๆที่อยากได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้นะคะก็คือให้ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็จะได้ ผลการเรียนที่น่าประทับใจค่ะแล้วก็สามารถ นำมาสมัครทุนของมูลนิธิกลุ่มอีซูซุนะคะแล้วก็จะได้ ทุนการศึกษาสำหรับนำไปใช้ต่อในอนาคตได้อะค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุวพลละหารนอก จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ ความรู้สึกนะครับ รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มใจนะครับ ที่ว่า อีซูซุได้มอบโอกาสทุนเรียนดีให้กับพวกเรานะครับ และเป็นของขวัญที่ มีกำลังใจในการ เรียนต่อในอนาคตครับผม เมื่อเราได้ผลการเรียนที่ดีและมีกิจกรรมนะครับ ก็จะมีโอกาสในการได้รับทุนของ Isuzu นะครับผม และสุดท้ายนะครับ ผมขอขอบคุณมูลนิธิ Isuzu นะครับ ที่ให้ ทุนเรียนดีกับพวกเรานะครับผมรู้สึก ซาบซึ้งใจมากเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิตยาศรีสุกรีนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติกับตัวเอง ครอบครัว แล้วก็รวมถึงคณะ แล้วก็มหาวิทยาลัยค่ะ ที่ได้เป็น มีโอกาสมารับทุนดีๆจากอีซูซุในวันนี้ค่ะ จริงๆในความคิดหนูนะคะ ก็คิดว่าถ้าเราตั้งใจเรียนมากพอ แล้วก็จัดสรรเวลาเพื่อไปทำกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ แล้วก็ประสบการณ์อื่นๆด้วย ก็จะทำให้เราได้เกรดเฉลี่ยที่ดี แล้วก็ได้ ทำกิจกรรมรู้จักเพื่อนมากมายด้วยค่ะ ในความคิดของหนูนะคะ ก็คิดว่าอยากให้น้องๆก็ตั้งใจเรียนทำทุกอย่างให้เต็มที่ทำกิจกรรมตั้งใจเรียน แล้วก็มีความสุขกับชีวิตมหาวิทยาลัยมากๆค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะก็ขอบคุณมูลนิธิตรีเพชรอีซูซุนะคะที่ได้มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเรานะคะรวมถึงเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยอื่นคณะอื่นๆด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
I hunger for those golden times.
Toyo Tires. เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
คลิป by เมกะทายแต่งครบจบเรื่องแม็กยาง เซ็ตช่วงล่าง เก๋งซิ่งเก๋งสวย กระบะแข่งกระบะคอก แต่งได้ตามงบที่คุณประทับใจ คลิป by เมกะทายย่านมินบุรีหนองจอก ขอให้บอกเราจัดให้ครบ Nitto Racing Performance เร็ว แรง ไร้ขีดจำกัด Nitto Racing Performance รับประกันคุณภาพ ราคาคนไทยที่คนวัยแรงเอื้อมถึง
Spicy Freeway และ Auto World Record เรายังมีมาเติมเต็มให้ครบทุกอรรถรสเรื่องยานยนต์และกลไกค่ะ
แม่คุณผู้ชมครับสนุกมากเลยนะฮะกับการแข่งขัน 10 รอบสนาม มันแป๊บเดียวเองนะ <laughs> สำหรับการจบการแข่งขัน ผู้ชนะนะฮะวันนี้ comeback กลับมายืนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ไซมอนมาปะเข มอนกับการแข่งขันกับการสตาร์ทออกไปเมื่อกี้นี่วางแผนการขับไว้ยังไง
ก็วางแผนการขับให้สนุกพอ เพราะว่ายังไงคิดว่าพี่พีทเนี่ยจะตามมาทัน ถ้ามาทันก็จะได้เล่นกันให้สนุกอะไรเงี้ยครับ
พิธนพลทองเจือ วันนี้นี่กองเชียร์บอกว่าสู้ๆนะฮะสำหรับพี่พิษของน้องๆหลาย ๆ คน การแข่งขันของพวกเราเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้เหน็บเข้าไปเกือบโดน
ก็ โค้งสุดท้ายก่อนเข้าเส้นต้องแลกครับ คือยอมไหลเข้าไปโดน แต่ไม่ได้เข็นทิ้ง เพื่อที่เผื่อเขาตกใจแล้วหมุนเสียหลักใช่ก็ ว่าไม่ได้เขาเก่งเก่งด้วยใช่
ฝีไม้ลายมือของการแก้รถเมื่อกี้นี้จังหวะของ ปกรณ์โอ้โหจังหวะแก้รถสมกับที่ราคาแชมป์นะ เขาเรียกว่าการแข่งขันที่สนุกสนานความมันแบบที่เรียกว่า คู่ขี้แล้วก็สูสีนะครับขอบคุณนะฮะสำหรับน้องๆนักแข่งที่ขับกันได้ อยู่ในเกม
ช่วง Auto World Record ในสัปดาห์นี้ ทางรายการ Auto Spicy TV รสเด็ด จะพาไปย้อนตำนานซุปเปอร์คาร์ต้นตระกูลความเร็ว ความแรง และความแพง กลายเป็นมรดกตกทอดของแบรนด์ดังที่เหล่าผู้ชายทั่วทุกทวีปต่างถวิลหา ไปดูกันครับว่า 10 รุ่นรถตำนานที่เข้าขั้นนิยามซุปเปอร์คาร์ยุคแรก จะมีรุ่นใดบ้างที่ถูกบันทึกไว้บนโลกเราใบนี้ครับ รุ่นที่ 1 Porsche 911 Carrera 2.7 RS ผลิตขึ้นในปี 1972 ถึง 1974 สำหรับเจ้าตัวนี้มันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผลิตขึ้นเพื่อนำมาแข่งขัน อีกทั้งยังเป็นที่ชื่นชอบของนักสะสม มีทั้งความคลาสสิก มีความ limited special กับเอกลักษณ์จุดเด่นความเป็น unique ของค่ายนี้คือ สปอยเลอร์หลังทรงหางเป็ด และเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 6 สูบนอนยัน 2,700 ซีซี 210 แรงม้าที่เร้าใจในยุคนั้น รุ่นที่ 2 BMW 2002 Turbo ผลิตขึ้นในปี 1973 ถึง 1974 อีกหนึ่งรุ่นตำนานของชาวบิมเมอร์ใบพัดฟ้าขาว ที่นักสะสมอยากมีไว้ แม้การออกแบบโครงตัวรถอาจดูไม่โฉบเฉี่ยว ถ้าเทียบกับคู่แข่งค่ายอื่น แต่สมรรถนะของมันต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เพราะมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบ 170 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็นับว่ายุคนั้นมันคือทีเด็ดที่พร้อมจะเสร็จมันบนถนนครับ รุ่นที่ 3 Lamborghini Miura P400 ผลิตขึ้นในปี 1966 ถึง 1969 ตัวแทนซุปเปอร์คาร์ตำนานค่ายกระทิงดุ เรียกได้ว่ารุ่นนี้มันคือรุ่นต้นแบบรุ่นแรกๆ ที่มีการวางเครื่องยนต์ขนาดบิ๊กเบิ้ม V12 ไว้ตรงกลางลำรถ และถูกใช้มาจนถึงรุ่นปัจจุบันนี้ Miura P400 มีพละกำลัง 370 แรงม้า ในยุค 60 ถือว่ามันคือขีดสุดที่ทำ top speed 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบันทึกไว้เป็นสถิติโลกด้วย ความเด็ดความแซ่บยังมีให้คุณได้ดูทุกสัปดาห์ ในรายการ Auto Spicy TV รสเด็ด เที่ยงตรงวันอาทิตย์ทางช่องนิว18 ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับอย่างปลอดภัยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ